ครับวันนี้แอดมินก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มเมนูนะครับผมดูขั้นตอนแรกครับวิธีการเพิ่มเมนูเราต้องมาที่ระบบหลังบ้านตรงนี้ก่อนนะครับโดยเข้าผ่านเว็บไซต์นะครับทีนี้เราจะมาที่จุดเก้าจุดด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับกดเข้าไปหนึ่งครั้งครับผม แล้วก็ไปที่คำว่าเมนูนะครับ ทีนี้ครับปุ่มเพิ่มเมนูก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมให้เรากดเพิ่มเมนูได้เลยนะครับ จากนั้นครับเราก็ใส่ชื่อเมนูเข้าไปได้เลยนะครับโดยผมจะใช้เมนูเป็นผัดไทยนะครับ ผัดไทยรูปใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพิ่มไฟล์เข้ามาครับผม กดเลือกรูปนะครับรูปรูปเราสามารถที่จะซูมเข้าซูมออกได้นะครับผม หรือว่าขยับก็ได้นะครับ ทีนี้ครับบนหมู่ตรงนี้ครับเราจะเลือกเขาเป็นขายเป็นสินค้าพร้อมส่วนเสริมนะครับผม แล้วก็เลือกหมวดหมู่นะครับกดเข้าไปครับผม แล้วก็ติ๊กหมวดหมู่ที่ต้องการที่จะเพิ่มเมนูเข้าไปนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับผมสังเกตว่าตอนนี้จะมีอยู่สองหมวดหมู่นะครับซึ่งหมายความว่าเมนูนี้อยู่ในสองหมวดหมู่เลยนะครับ เราสามารถกดลบออกไปหนึ่งก็ได้นะครับผม ทีนี้ครับเราก็จะมาที่คำว่าราคาขายตรงนี้นะครับเพื่อกำหนดราคาขายอย่างเช่นผมจะกำหนดราคาขายเป็นผัดไทยจานละแปดสิบบาทนะครับ ก็ใส่แปดสิบบาทตรงนี้ได้เลยนะครับผม ทีนี้ครับเราก็สามารถที่จะ กด เชื่อมโยงเส้นทางการพิมพ์ตรงนี้ได้นะครับเช่นเราอยากจะให้ออกที่ครัวครัวไหนที่เรากำหนดไว้แล้วก็สามารถติ๊กเข้าไปได้นะครับผม โอเคขั้นตอนการเพิ่มเมนูเบื้องต้นมีประมาณนี้นะครับจากนั้นกดเพิ่มได้เลยนะครับผม รอโหลดสักครู่นะครับทีนี้ก็ พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ไปดูว่ามีเมนูผัดไทยขึ้นมาไหมนะครับผม ผัดไทยขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการกดเผยแพร่ได้เลยนะครับผมถ้าหากเราทำการเพิ่มเมนูแต่ไม่ได้เผยแพร่ เมนูจะไม่ปรากฏที่หน้า พี โอ เอส นะครับให้ทำการเผยแพร่ได้เลยนะครับผมกดเผยแพร่นะครับ ตรงนี้ เรียบร้อยครับผมเมนูก็จะไปอยู่ตรงหน้า พี โอ เอส เรียบร้อยแล้วนะครับ